สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการคอคนรักรถค่ะ มารายงานตัวกันแล้วนานาและก็ไม้นะคะ ทุกคืนวันจันทร์เวลา5ทุ่มตรงทางช่อง 5 แบบนี้ค่ะ
ครับก็เป็นวาไรตี้ยานยนต์ที่มีพิธีกรที่แบบว่าดูดีมากๆเลยพิธีกรสาวก็สวยเหลือเกินนี่ซิ่งด้วยสวยด้วย
โอ้โห พอแล้วพอแล้วพอแล้วเดี๋ยวเขาจะว่าเอานะคะ
เอาละฮะเดี๋ยวโดนเซ็นเซอร์เดี๋ยวไม่ผ่านเซ็นเซอร์ใช่ไหม
อ๋อใช่ค่ะ มาถึงนี้ดีกว่าหลายคนถามถึงคิดถึงกันนะคะ
ครับ
ในช่วงของนานาปัญหารถ
อือฮึ
ต้องบอกว่าช่วงนี้นะคะคำถามเนี่ยส่งกันเข้ามาเยอะเลย แต่ว่าเราไม่ได้หายไปไหน เราแค่ย้ายไปอยู่ในเว็บไซต์นะคะที่ www.carvariety.com ค่ะ
อ่า
ไปติดตามกันได้แล้วก็ฝากคำถามไว้ได้
ครับ
หน้าต่ำเนี่ยนะเขาจะเข้าไปตอบในนั้นเลยนะ แล้วก็เป็นเสียงหน้าต่ำออกมาด้วย
เป็นเสียงพูดเลย
ใช่ที่ www.carvariety.
เอาไปไหนฮะเอาไปไหนนะไม่ได้มา
เฮ้ยพี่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 
เฮ้
เดี๋ยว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 อ๋ออ๋ออ๋อ
เฮ้ยอะไรอะไร
พี่เอาไปได้ไงอ่ะ
อะไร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 
พี่เอาไปได้ไง
ผมเป็นเจ้าหน้าที่ครับ ผมจะมายึดของในรายการคุณ
เจ้าที่ไหนนานาไปทำอะไรไว้อ่ะมังไม่ได้ทำอะไรนะ
เฮ้ย
ลุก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 
เฮ้
ไม่ได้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 มังเอาไง
ย
เฮ้ยยกเลยพี่
ต่อยเลยเหรอ
เฮ้ยไม่สน
นานาจัดการตัวใหญ่ไปนานาจัดการตัว
เอาว่าไงอ่ะ
พี่นี่เขาเป็นใครมาจากไหนไม่รู้ว่าพี่ช่วยหน่อยพี่ช่วยหน่อยพี่ช่วยหน่อย
อ๋อได้ครับ
เนี่ยเขา
มีอะไรผมช่วยไหมครับคุณสองคน มีปัญหาอะไรไหม
เคลียร์ดิเคลียร์
ไม่มีอะไรครับ
มีอะไรไหมครับ
มีครับพี่
ไม่มีกันด้วยครับเชิญ
โอ้ขอบคุณครับสวัสดีครับโอ้โหเป็นซุปเปอร์แมนมาเลยนะวันนี้
ขอต้อนรับพี่ปาค่ะ นี่มาช่วยเราส่งคนดีมากๆไม่งั้นเราโดนยึดรายการเลยนะคะเนี่ย แหมแต่ที่เรามาให้ดูกันตอนนี้นะคะที่ทั้งหมดเนี่ยเพื่อที่จะพูดในรายการของเรา เรื่องของผู้บริโภคเนี่ยนะคะ ถูกไฟแนนซ์เอาเปรียบค่ะ นี่เรื่องนี้เนี่ยนะเชื่อว่าหลายคนยังไม่รู้แน่นอน แล้วก็เกิดขึ้นจริงๆกับพี่ปลา
ใช่ครับ
แล้วก็จะมาเล่ากันแบบทุกเม็ดเลยนะคุณเอาตั้งแต่เริ่มเลยเป็นยังไงจะได้เข้าใจกันหมดเลย
เอาแบบ ละเอียดยิบ
ละเอียดยิบในช่วงหน้าแน่นอนนะคะ
ดีครับ
กลับเข้ามาสู่ช่วงที่2นะคะของคอคนรักรถค่ะพี่ปาคะเรื่องราวที่เป็นคดีความกับไฟแนนซ์เนี่ยนะคะ
ใช่
มีความเป็นมายังไงคือตอนแรกเนี่ยเราใช้รถของเราเองหรือว่ายังไงคะ
จริงๆแล้วรถคันนี้ ไม่ใช่รถผม
อ๋อค่ะ
ไม่ใช่รถผมเป็นรถของที่เต็นท์แล้วผมบอกว่ารถคันนี้ เขามันเป็นรถที่เขามาจำนำไว้ที่เต็นท์มีทะเบียนรถมีเล่มมีอะไรอย่างเงี้ยแล้วมาจำนำแล้วก็จอดรถไว้แล้วเขาเอาเงินไปผมปรากฏว่าเจ้าของเนี่ยจำนำแล้วหายไปเลย
ค่ะ ค่ะ
รถก็ขาด
อืม
รถคันนี้จอดอยู่ที่เต็นท์เนี่ย8 เดือน
ค่ะ
จอดที่เต็นท์8 เดือนพอจอด8 เดือนก็น่าจะรู้ว่าเกิดอะไรขึ้น
อ่า
รถก็จะเสียเสียนู่นเสียนี่เสียเพื่อนผมบอกเฮ้ยพี่ถ้าพี่ว่างพี่ช่วยรถไปทำแอร์ให้หน่อย
อ่าค่ะ
เสร็จแล้ววันที่เกิดเหตุเนี่ยคือวันที่ผมไปนั่งกินข้าว
ค่ะ
ผมไปนั่งกินข้าวผมก็ไปจอดรถปกติ
อืม
ผมกำลังจะไปซื้อรถ ตอนนั้นจะไปซื้อ BM นัดบ่ายโมงนี่เดี๋ยวว่าไปกินข้าวก่อน
กี่แสนนะครับ300,000
ไม่ 550,000
กี่แสน 150,000อยู่
150,000คือเป็นเงินว่าจะเอาไปมัดจำเขา
150,000 ไปมัดจำเขา
แล้วก็เก็บไว้ในรถ
ใช่ผมว่า
ส่วนไหนของรถฮะส่วนไหนฮะ
เจ๊หน้าฮะแล้วก็ล็อกกุญแจ
เกียร์หน้าเลยล็อกไว้
ค่ะ
ใช่
ล็อกครอบด้วย
อืม
ก็ไปนั่งกินก๋วยเตี๋ยว อยู่ๆก็มีผู้ชายเข้ามาแสดงตัวว่าเขาเป็นมาจากไฟแนนซ์มาถามหาคนชื่อสุวรรณ
อืม ค่ะ
ผมบอกผมไม่ใช่บอกพี่ขับรถคันนี้มาหรือเปล่าบอกใช่
ค่ะ
เขาก็ยื่นเอกสารผมดูว่ารถคันนี้ ศาลตัดสินมาให้ยึด เพราะว่าขาดการส่งผมบอกเฮ้ยผมไม่รู้เรื่อง
ค่ะ
เอาเป็นว่าเดี๋ยวรอเดี๋ยวได้ไหมเดี๋ยวผมโทรไปหาเพื่อนผมก่อน
อ่า
คนที่รู้เรื่องรถคันนี้ดีไม่ใช่ผม
ค่ะ
ผมแค่เอามาใช้เขาบอกได้ครับไม่มีปัญหาผมก็โทรไปเฮ้ยเกิดเหตุการณ์อย่างนี้นะก็ตกลงอ่ะพี่
อ่า
ถ้าพี่กลัวผมหนีผมเอากุญแจให้
อืม
เขาบอกว่าเพราะว่าผมไม่รู้ว่าเอกสารที่พี่เอามาให้ผมเนี่ยมันจริงหรือปลอมอยู่ๆเนี่ยก็มีคนของเขา หยิบกุญแจมาบอกพี่ขอดูแอร์หน่อย ผมว่าเอาสิก็ไม่ได้ว่าอะไร
ไปดูเข้าไปดูแอร์ไปอะไร
เราไม่ได้คิดอะไรทั้งที่ในรถผมยังมีของเต็ม
เราอยู่ไหนฮะเราอยู่ห่างจากรถแค่ไหนฮะตอนนั้น
ประมาณสัก30 เมตรอะ สัก5 นาทีเขาก็ไม่ลงมา
ค่ะ
แต่เขาถอยรถผมออกจากที่ที่ผมจอดอยู่ถอยปุ๊บออกไปผมว่าลุกขึ้นยืนเฮ้ยเอารถไปไหน
อ่ามันตกใจแล้วสิตอนนั้นอ่ะอ๋อ
ตกใจผมตกใจเพราะว่า มันมีของเราของใช้เราทุกอย่างอยู่ในนั้นมีเงินแล้ว
เยอะมาก แล้วเงินด้วย
ผมห่วงเรื่องเงินมากกว่า
ค่ะ
ผมก็ลุกขึ้นแบบเฮ้ยไปไหนผมก็วิ่งเลย
ค่ะ
พอผมวิ่งไปทันเนี่ยผมไปจับหูกระจกรถได้
ค่ะ
ผมวิ่งสับไปด้วยแล้ววิ่งรถเขาก็วิ่งนะผมก็วิ่ง
เขาก็ไม่หยุดเขาก็รู้เราวิ่งมาเขาก็ไม่หยุดเขาก็แบบ
ไม่หยุดฮะเขายิ่งเร่งเครื่องหนี
ค่ะ
ผมก็จับจับจับจนสุดท้ายเนี่ยเขาสะบัดผมตึ้งผมเนี่ยกระเด็นออกไปอีกเลนเลยแล้วรถที่สวนมาเนี่ยกำลังจะชน
ค่ะ
ผมต้องเสือกตัวเถิบไปอีกเลนนึงเพื่อไม่ให้เขาชนผม พวกเขาที่เหลือเนี่ยขึ้นรถแล้วออกเลยขึ้นรถแล้วออกเลยหมด
คือพอเราเดินกลับมากลุ่มที่เขาอยู่นี่เขาก็ขึ้นรถออกขึ้นรถออก
รถ ขึ้นรถออกขึ้นรถออกขึ้นรถออกหมดก็
อืม
มีอยู่คันนึงออกคันสุดท้ายผลปรากฏว่าชาวบ้านแถวนั้นเนี่ยเป็นคนที่เห็นเหตุการณ์เขามาขวางไว้ไม่ให้ไป
ค่ะ อ่า
เขาก็เลยไปไหนไม่รอดพอไปไหนไม่รอดปุ๊บเขาก็แบบไปพี่ไปโรงพักไปแจ้งความก่อนผมก็ไม่รู้เหมือนกันเลยผมก็ถามว่าทำไมต้องเอารถผมไปอย่างนี้ของผมในรถใครรับผิดชอบเขาก็พาผมไปแจ้งความที่โรงพักผมก็ไปบอกว่าเนี่ยผมแจ้งเลยว่าผมมีอย่างนี้เหตุการณ์เกิดขึ้นว่าเขาขับรถชนผมแล้วขับรถหนีออกไปทั้งที่เราตกลงมาแล้ว
อืม ค่ะ
แต่คือพวกนั้นสรุปได้ว่าเป็นพนักงานบริษัทไฟแนนซ์จริงๆทุกคน
อืม
ผมยังตอบไม่ได้ฮะยังตอบ
ยังไม่ได้ใช่ไหมฮะ
ก็ยังอยู่ในขั้นตอน
ไม่ได้
ยังสืบสวนอยู่
การสืบสวนอยู่
ใช่ครับ
เอาว่าเดี๋ยวช่วงนี้เราพักกันแป๊บหนึ่งนะคะเดี๋ยวกลับมาช่วงหน้าเรามีสาวสวยคนหนึ่งนะคะเป็นดารานักแสดงที่หันมาให้ความสนใจเรื่องของกฎหมายมานั่งพูดคุยกับเราถึงคดีของพี่ปลานั่นเองนะคะเดี๋ยวสักครู่เดียวกับคอคนรักรถค่ะ เราเข้ามาสู่ช่วงสุดท้ายนะคะของคอคนรักรถค่ะอย่างที่เราได้ทิ้งท้ายไว้แล้วนะคะเรื่องของผู้บริโภคโดนเอาเปรียบจากไฟแนนซ์นั้นความเป็นจริงแล้วทางกฎหมายนั้นมีผิดจริงหรือเปล่ายังไงวันนี้ผู้ที่จะมาตอบคำถามกับเรานะคะนั่งอยู่ตรงนี้แล้วค่ะขอต้อนรับคุณตุ๊กวิมลเลยค่ะนะคะปริญญาตรีนิติศาสตร์บัณฑิตธรรมศาสตร์และก็เนติบัณฑิตไทยค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะแหมเต็มยศเลยนะ
โอ้ย
เป็นสาวสวยที่แบบว่าหันมาสนใจเรื่องของกฎหมายด้วย
ค่ะ
และอย่างในกรณีของคุณปาหรือพี่ปาเนี่ยนะคะเราพอจะอ้างอิงถึงกฎหมายที่จริงๆแล้วเนี่ยจะช่วยเหลือของผู้บริโภคยังไงบ้างคะ
จริงๆแล้วต้องบอกก่อนเลยว่า แยกเคสให้ฟังนะคะว่าถ้าอย่างเราซื้อรถจากที่หนึ่งจากเต็นท์หนึ่งนะคะแล้วก็ที่เนี่ยทำไฟแนนซ์ด้วยนะคะก็จะเท่ากับว่ามันเป็นลักษณะการเช่าซื้อ
ค่ะ อ่า อ๋อ
การเช่าซื้อก็หมายความว่า เราจ่ายเป็นงวดๆไปก็เหมือนเราเช่าแต่เขามีสัญญากับเราว่าพอเราจ่ายครบหมดแล้วเนี่ยเขาจะขายให้เราเพราะฉะนั้นตอนนี้เรายังไม่ใช่เจ้าของก็คือบริษัทไฟแนนซ์เขายังจะเป็นเจ้าของอยู่
อืม อืม เป็นผู้ถือกรรมสิทธิ์ว่าอย่างนั้น
เป็นผู้ถือกรรมสิทธิ์
ใช่เขาถือกรรมสิทธิ์ไว้แต่ถ้าเป็นอีกเคสหนึ่งนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ครับ
ก็คือซื้อจากเต็นท์นี้แต่เอาไปเข้าไฟแนนซ์ที่อื่นที่ไหนก็แล้วแต่นะคะ
อืม ค่ะ
ที่อื่นไปเลยเนี่ยก็เท่ากับว่าเราเนี่ยเป็นเจ้าของรถแล้วเพราะเราตั้งใจซื้อเรามีเจตนาในการซื้อถ้าอย่างเงี้ยมายึดเนี่ยนะไม่ได้เลย
อื
ก็ถือว่ามันเป็นการ
ม ละเมิดสิทธิของเรา
ใช่
เราต้องทำผิดก่อนใช่ไหมเขาถึงสามารถยึดได้
จะ ทำผิดในที่นี้ก็คือไม่ส่
มีอะไรบ้างครับ
ไม่
ไม่ส่ง
ง
ส่งค่างวด
ค่างวด
ค่ะ3 งวดติดต่อกันอันนี้ต้องจำ
สมมุติว่า3งวดติดต่อกันนานาเนี่ยโอ้โหช่วงนี้งานน้อยเงินน้อยนะคะขอไม่ส่งแล้วกัน3งวด
อ่า
ปุ๊บ เจ้าหน้าที่ทางไฟแนนซ์เนี่ยเขาจะทำการยึดรถนานาเนี่ยเขาต้องทำด้วยวิธียังไงบ้างคะ
เขาก็จะต้องมาคุยกับเราก่อนแล้วก็จะต้องบอกกล่าวกับเราอะแล้วก็ถึงจะ
ค่ะ
ยึดไปไม่ใช่ว่าใช้กำลังแต่จริงๆแล้วต้องมีการฟ้องกันด้วยนะคะมีการฟ้องกันเพราะว่ายึดไปเนี่ยก็ต้องขายทอดตลาด
อืม ค่ะ
ขายทอดตลาดไม่ใช่ว่ายึดไปแล้วเป็นของเขาเลย
อ่า
ไม่ถูกทีนี้เนี่ยในลักษณะของคุณปาเนี่ยนะคะก็ต้องบอกนิดนึงว่า ถ้าไม่ส่ง3 งวดติดกันเนี่ยนะคะหมายถึงว่าคือของคุณปาเนี่ยคุณปาเล่าให้ฟังนะคะว่า เป็นเต็นท์รถแล้วก็มีคนเนี่ยเอามาจำนำ
ใช่ ใช่
ค่ะ
ในลักษณะอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่า
แล้วก็ขาดส่ง
ไม่รู้มาก่อนคือเต็นท์รถเนี่ยไม่รู้มาก่อนว่าเจ้าของเขาผ่อนไม่หมด
อืม อืม
ใช่ไหมคะทีนี้ไฟแนนซ์ก็ตามมายึดสิคะในเมื่อไม่
อ่าฮะ
อ่า
ส่ง
เกิน3 งวดแน่ๆแล้ว
ค่ะ
เป็นสามงวด
ล่ะ ครับ
คือคนดูลักษณะการแล้วคนที่สุจริตเนี่ยคือเจ้าของเต็นท์รถเพื่อนคุณเนี่ยก็สุจริต
ค่ะ
นะคะแล้วไอ้คนที่สุจริตเนี่ยก็คือคนที่มันเอามาขายให้เนี่ยเอามาจำนำเนี่ย
ค่ะ
มันกะว่ามันได้เงินไปแล้วมันไม่ส่งทางนู้นด้วยไง
อ๋อ
ไอ้ทางนู้นก็ตามมาจี้สิคะแต่วิธีการจี้เนี่ยก็จะต้องอยู่ในกรอบของกฎหมายนิดนึงนะคะก็ต้องคุยกันแล้วก็
อืม ค่ะ นี่แหละค่ะตรงเนี้ย
บอกเหตุผลว่าอ้าวทางต้นตอเนี่ยเขาไม่ส่งมา3 งวดเพราะฉะนั้นเรามีสิทธิ์ที่จะยึดไม่ใช่ว่าพอได้กุญแจเข้าไปแล้วขับรถเขาหนีไปเลย
ครับเขาทำว่า
แล้วก็ทำเขามีอุบัติเหตุมีแผลมีอะไรด้วย
คือปัญหาของผมเนี่ยคือหนึ่งคือผมเนี่ยไม่รู้ว่ารถคันนี้ไม่ได้มีการส่งแล้วไม่ใช่รถเราผมก็หวาดระแวงเรื่องนี้ผม
ค่ะ จริงๆเขาควรจะต้องคุยให้ดีๆแล้วมีคนกลางในการคุยอย่างเช่นเจ้าหน้าที่ตำรวจเพราะ
ก็น่า
อ่า
ว่ามันเป็นหลักฐานถ้าเกิดสมมุติว่าใครพูดโกหกก็ถือว่าแจ้งความเท็จ
แจ้งความเท็จ
อืม
จริงๆมันต้องมีตัวกลางนิดนึง
อ๋อตอนนี้ตำรวจควรจะต้องมาด้วยเวลาจะมายึดอะไรอย่างนี้
ก็เราอาจจะพากันไป
นี่ไง
ถ้าเชิญ
ให้ตัวกลางช่วยเป็น
ก็ผมยังครับผม
สักขีพยานมีหลักฐานแล้วก็มาดูกันก็จะได้สบายใจ
ค่ะ
แต่ที่สงสัยนะครับเวลายึดรถเข้าไปเนี่ยไฟแนนซ์ยึดรถเนี่ย
กันทุกฝ่าย ค่ะ ค่ะ
ทรัพย์สินที่อยู่ในรถอะไรก็ตามเนี่ย ถือเป็นของเขาเลยหรือเปล่าฮะ
อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ของใครก็ของคนนั้น
ไม่ใช่เลยใช่ไหม
ถ้าเขาเอาไปคือเขาไม่มีสิทธิ์แล้วก็เจ้าของเนี่ยเขายังไม่ได้สละกรรมสิทธิ์ในทรัพย์สินในรถนะคะเพราะฉะนั้น
ใช่
อืม
ถ้าเอาไปก็จะต้องเป็นความผิดอาญาที่พี่เมื่อกี้พี่ไม่พูดนะเพราะว่าเดี๋ยวจะก่อประเด็นไปอีกเรื่อยๆ
อืม
ก็คือเป็นเรื่องของการลักทรัพย์เลยนะ
ครับ
อืม
มันก็จะเป็นเรื่องใหญ่ไปถึงบอกว่าต้องใช้ตัวกลางค่ะ
แล้วถ้าเราไม่มีเงินพอที่จะจ่ายค่างวดเนี่ยเราเอารถจอดไว้ในบ้านของเราเนี่ยจอดไว้เฉยๆในบ้านเราฉันไม่ขับไปไหนเลยฉันจอดไว้ในบ้านคุณจะมายึด
ปิดประตูล็อก
เขาจะมายึดไหม
ก็ไม่ได้เพราะว่า
ไว้เลย
เขามีสิทธิ์มายึดไหม
บุกรุก
เขาก็
ไฟแนนซ์ทำไงล่ะคะทีเนี้ย
คือสิทธิ์ของเขามีอยู่แต่เขาก็เสี่ยงเหมือนกันว่าถ้าเกิดเขาปีนบ้านเราขึ้นมาถอดกุญแจเราออกเขาก็ผิดฐานบุกรุกอีกเขาเป็นผิดอาญาอีก
อืม
ครับ
ทีนี้เขาก็อาจจะพาเจ้าหน้าที่มายึด
อ๋อถ้าอย่างเงี้ยเขาทำได้แน่นอน
ได้เลย
คนกลางมา
แต่สมมุติว่าเขาปีนเข้ามาแล้วเรานึกว่าขโมยเอาปืนยิงขึ้นมาเนี่ย
พาเจ้าหน้าที่ตำรวจ
ไม่โอ้โหอันนี้คุณไปใหญ่แล้วค่ะ
เอาเหรอ
อันนั้นมันออกแนวบู๊ไปแล้วนะคะ
ถ้าเกิดมีจริงๆครับมีจริง
เอาสมมติ ว่า
ก็เป็นคดีทำร้ายร่างกายกัน
ในยามวิเพราะ
โอเคอะก็คือเขาเข้ามาคือเขามีสิทธิ์ในทางแพ่งแต่ว่าเขาผิดทางอาญาในฐานบุกรุกคือเขาไม่ได้เอาตำรวจมาไม่ได้เอาคนกลางมานะคะเขาผิดฐานบุกรุกทีนี้เราเข้าใจผิดว่าเขาเป็นขโมยต้องเข้าใจผิดจริงๆนะว่าแถว
อีกสิ ค่ะ อืม
เราก็จะผิดจริงๆ
นั้นมี ขโมยบ่อยเงี้ยเรายิงเขาไป เราก็อ้างป้องกัน เราก็อ้างป้องกันซึ่งทำ
มันก็ต้องไป
แต่มัน
ให้การกระทำไม่เป็นความผิดแต่กว่าจะอ้างได้อย่างนั้นต้องมีพยานหลักฐานเยอะมาก
ก็ต้องไปสู้ในศาล
ครับ
แล้วก็สู้ในศาลทีนี้เป็นคดีความ
คราวนี้ก็ยาวเหยียดเลยคราวนี้
ปวดหัวเลยล่ะค่ะทีเนี้ย
เราต้ องตกอยู่ในฐานะผู้ต้องหาเพราะว่าเราไปทำร้ายร่างกายเขาเรา
อืม
ก็อย่าง
ต้องทำยังไงให้เราหลุดจากฐานะนั้น
คือไงก็แล้วแต่อะไรที่มันเจรจาว่ากันได้พูดกันได้มันก็
ก็ สม มันก็ควรเจรจากันดีกว่า
จะเป็นสิ่งที่ดีมากกว่า
หันหน้าคุยกันดีกว่าคนไทย
ใช่อะไรนิดๆหน่อยๆ
คืออย่างเงี้ยเรื่องทางแพ่งอย่าพยายามแปลงให้มันเป็นอาญาเพราะว่ามันจะจบยากทางแพ่งเนี่ยคือแพ่งต้องบอกอย่างหนึ่งเลยคือเรียกค่าเสียหายเรียกเงินกันแต่ทางอาญาเนี่ยมันมีเรื่องคุก
อืม แหมวันนี้ข้อมูลดีมากๆเลยนะคะขอบคุณรถอีซูซุค่ะ
ค่ะ
ขอบคุณรถ Mitsubishi ครับ
ขอบคุณรถยนต์นิสสันค่ะ
ขอบคุณปตท.
และก็ขอบคุณไพโอเนีย
ขอบคุณเบนซ์อมรรัชดาด้วยครับ
และขาดไม่ได้แขกรับเชิญของเราทั้งสองท่านนะคะพี่ปลากรกฎและก็พี่ตุ๊กวิมลเลยค่ะด้วยค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากๆครับขอบคุณมากๆครับ
ขอบคุณค่ะ
ปิดอูกันแล้วนะคะเราทั้งหมดต้องลาไปก่อนก่อนพบกันใหม่วันจันทร์หน้าเวลา 5 ทุ่มตรงกับคอคนรักรถวันนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ